สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเอาใจทาสแมวนะคะ พามาเที่ยวกันที่คาเฟ่แมวชื่อว่า Cat Today คาเฟ่แมวน่ารักน่ารักนะคะ อยู่ที่ BTS ราชเทวี มีที่จอดรถสะดวกมากเลย บรรยากาศร้านตกแต่งได้น่ารักมากเลยนะคะ เป็นแมวทุกอย่างเลย มาถึงแล้ววันนี้ไม่ต้องรอคิวเลยนะคะ ได้เข้าเลย น้องอลันก็ถอดรองเท้าเรียบร้อย
โอเคมาล้างมือ
เสร็จแล้วก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ
สบู่อยู่นี่
มาถึงก็ต้องถอดรองเท้านะคะแล้วก็ล้างมือ
การเลือกได้ถึงแมวแล้วก็นี่ก๊อกน้ำยังเป็นแมวเลยน่ารักมากค่ะ
ก๊อกน้ำยังเป็นรูปแมวเลย น่ารักมากๆเลยนะคะ ล้างมือให้สะอาดเสร็จแล้วเข้ามาด้านในนะคะ เราก็จะต้องชำระเงินก่อน เขาก็จะเหมือนกับให้ซื้อคนละ 200 บาทนะคะ แล้วก็สามารถมาแลกเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มได้ เมนูเขาก็จะมีบอกรายละเอียดนะคะ ว่าวิธีการใช้คาเฟ่ต้องทำยังไงบ้างนะคะ หลักๆก็คือห้ามอุ้มแมวนะคะ แล้วก็ห้ามไปรบกวนแมวที่กำลังหลับอยู่นะคะ แล้วก็เมนูอาหารก็จะมีอาหาร อร่อยๆหลายเมนูเลยนะคะ เช่นลาซานญ่า สปาเกตตี้คาโบนาร่า ของทานเล่นเด็กๆทานได้เยอะแยะเลย เข้ามาน้องอลันก็วิ่งหาแมว ตามประสาทาสแมวนะคะ แมวที่นี่เขาดูแลดีมากๆเลยนะคะ สะอาดทุกตัวเลย แล้วก็บรรยากาศข้างในคาเฟ่ไม่เหม็นเลยนะคะ ระบายอากาศดีมากๆเลย แล้วเขาก็จะจำกัดคนเข้าด้วยนะคะ วันนี้เรามาคนไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องจองเข้ามาได้เลย การตกแต่งของร้านก็อยู่ในธีมแมวทั้งหมดนะคะ มีของเล่นแมว แมวก็จะอยู่ตามโต๊ะ ใต้โต๊ะ <laughs> แล้วก็เป็นมิตรมากๆเลยนะคะ ก็จะให้ลูบให้จับได้ นี่น้องอลันก็จับแบบทนุถนอมมากเลยนะคะ ลูบเบาๆได้นะคะ ลูบหัวได้ ตัวนี้หล่อมากเลย นี่อาหารก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ แล้วก็สั่งเป็น ปอเปี๊ยะไส้ชีสกับแฮมให้น้องอลัน แล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ กินหมดเลย อันนี้จานรองแก้วน่ารักมากๆ อันนี้จะเป็นลาซานญ่าเนื้อค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก เขาอุตส่าห์โรยผงช็อกโกแลตมาเป็นรูปแมว น้องอลันก็ละเลงเลยค่ะ ในร้านก็จะมีของที่ระลึกขายด้วยนะคะ เป็นเกี่ยวกับแมวทั้งหมดเลย มีโปสการ์ด 3 มิตินะคะ มีพวงกุญแจและนี่แมสรูปหน้าแมวนะคะ แต่เสียดายไม่มีของเด็ก นี่บรรยากาศในร้านก็จะมีส่วนที่เป็นนั่ง โต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นส่วนที่นั่งกับพื้น แม่ก็เลือกนั่งโต๊ะนะคะ เพราะว่านั่งพื้นไม่ได้ วันนี้ก็มีคนมาเล่นกับน้องเรื่อยๆเลยนะคะ ก็รอบนึงก็อยู่ได้ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็จะมีของให้เล่นกับแมวด้วย น้องอลันก็เล่นกับทุกตัวเลยนะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลย คือเป็นแองเจล่าของอลันนะคะ จากทอมแคท น้องที่นี่ชื่อน่ารักน่ารักทุกตัวเลยนะคะ นี่น้องอลันมาบอกว่า mission ของอลันคือจะต้องจับแมวลูบแมวได้ครบทุกตัวนะคะ นี่ก็ลูบจนครบแล้วล่ะค่ะ แมวก็เริ่มรำคาญนิดนึง <laughs> จับได้นิดนึงก็วิ่งหนีกันนะคะ
ในร้านเขาก็จะเปิดเป็นเพลงญี่ปุ่นนะคะ
แล้วนี่ก็จะมีอาหารให้ป้อนแมวด้วยนะคะ ก็จะเป็นอาหารเหลว แล้วก็จะต้องบีบใส่ช้อน อันละ 55 บาทนะคะ แมวชอบมาก น้องอลันก็ไล่ป้อนทุกตัวเลย คิดว่าการเล่นกับสัตว์นะคะ ก็ทำให้เด็กมีจิตใจอ่อนโยนนะคะ รู้จักดูแลผู้อื่น แต่บ้านเราก็คือจะไม่เลี้ยงแมวและเลี้ยงหมาอีกแล้วนะคะ คือแม่เคยเลี้ยงมาแล้ว เวลามันจากไปเราก็เสียใจเนาะ แล้วก็เอาจริงๆแล้ว น้องอลันก็แพ้ขนแมวด้วยนะคะ แต่มาเล่นเป็นครั้งๆแบบนี้ก็โอเคค่ะ ร้านน่ารักมากเลย มีเพ้นท์เป็นรูปแมวการ์ตูนด้วยนะคะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดชื่อว่าน้องเบคอนนะคะ น่ารักมากเลย ดาวเด่นของที่นี่ก็จะมีโฟรโด เยติ โอโทโร่ มิวมิว ไซโกะ เบคอน ซิลวี่ มิกะ แล้วก็อูด้งนะคะ ที่เห็นมีแฟนคลับด้วยนะคะ มาถึงก็เรียกชื่อกันเลย นี่น้องอลันก็พยายามฝึกให้แมวเดินเป็นวงกลมนะคะ ตามอาหาร บางตัวก็นอนอย่างเดียวเลยนะคะ ตั้งแต่ไปจนกลับก็ยังนอนอยู่เลยนะคะ สงสัยคงจะเพลีย นี่น้องลิ้นออกมานอกปากตลอดเวลาเลย น่ารักดีตลกดีด้วย ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดคือไซโกะนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำของแมวนะคะ ตลกมากเลยแมวทุกตัวก็จะเข้าไปทำธุระในห้องนี้กันเองเลยนะคะ เขาเจาะเป็นรูเหมือนบ้านหนูเลย ใครที่รักแมวลองมาดูกันนะคะ ฝากกดติดตามช่อง TikTok ด้วยนะคะ